โอ้ย เห็นแต่โตพอวีวีอยู่ปลายพวกพี่น้อง อยู่ปลายต้นไผ่พุ้นนะ บ่แม่นไผ่ธรรมดาเด้ ไผ่ฮก ไผ่หน่อไม้ฮกอันสูงๆ ใหญ่ๆ นั่นนะ ลำใหญ่ๆ พอ พู้นสูงกว่าหลังคาเฮือนสองชั้น ก็ว่ามันสามชั้นสี่ชั้นพุ้นอันนี้นะ โอ้ย จั่งใดสิลงมาเนาะ อีแม่เอ้ย วันนี้บินไปทางอื่นก็กลายเป็นของผู้อื่นเท่านั้นละ บินไปแล้วโตหนึ่ง บ่กลับมา ไปเห็นโตมันอยู่จับบ่ได้ มันก็เมินหลังมาไปเบิ่งอีกก็บ่เห็นซ้ำ โอ้ยเนาะ อันนี้โตที่สอง ตายเวรกรรมข้อยนะเฮ้ย อันนี้เอามาใหม่นะ ชุดแรกที่บินมันกันเอามาใหม่คือกัน นี่ชุดที่สองเอามาใหม่อีกก็หลุดจากนั่นก็บินเจิดขึ้น โอ้ย โพดโผบักโหบักแตง สิกลับลงมาให้ข้อยบ่ บัดนี้ข้อยสิเปิดเทปเสียงไก่ต๊อกรอมันก่อน ให้มันลงมาก่อน เบิ่งว่า คันมันลงมาทางฮั้วเฮาก็ดีไปเนาะ คันลงไปฮั้วผู้อื่น โอ้ย จ้างก็จับบ่ได้อีแม่ก็เอ้ย ข้อยสิซูมให้เบิ่ง เห็นแต่โตวีวีพอ เห็นแต่โตนี้นะ เอาขยายบ่ได้ เดี๋ยวสิถ่ายใหม่ เอ้ย ชัดเจนบ่พี่น้อง ชัดเจนบ่ว่า บินอยู่นำอีกา บินอยู่นำนกพุ้นนะ จับอยู่นี่ จับตั้งแต่ 5 โมงเช้า นี่จน 5 โมงแลงแล้วบ่ลงมานี่นะ ข้อยเลยคิดงอมอแตกให้มันสิลงไปทางใด คันลงไปทางฮั้วผู้อื่นแล้ว โอ้ย บ่ได้คืน จ้างให้ตายก็บ่ได้คืน ไปนะติ๊กๆ แมงนี้นะ ก็บ่ถึกหมากัดก็ถึกคนอื่นจับกินเท่านั้นเนาะ <laughs> โอ้ย สิได้บ่น้อ เบิ่ง ข้อยสิหาวิธีต้อนมันลงทางฮั้วข้อยก่อน ถ้าลงทางเรือสิให้มันนอนนี่ก็มื้อแลงเนี่ย กำลังตัดสินใจก่อนสิเอาจั่งใดกับชีวิตไก่ต๊อกตัวนี้ดี อุปกรณ์พร้อมแล้ว อุปกรณ์ในการล่อไก่ต๊อก เอามือถือเปิดใส่ลำโพง เอิ้นไก่ต๊อกเบิ่งมันสิลงมาบ่ นี่คือฟังอยู่ฮั้วแดนฮั้วพอดีพอดีเนี่ยนะ คันบินไปทางพุ้นแม่นไปเป็นของเพิ่น คันบินเข้ามาฮั้วโตกับไข่แน่ ยังเบิ่งเนี่ย กกไผ่กกบางไงเนี่ย มันไผ่หกเนี่ย ลำซ้ำขาดโตนะ ลำซ้ำขาดโตมันอยู่ถึงปลายพ่อพี่น้อง มันสิลงมาให้ข้อยบ่นะ มันสิลงมาให้ข้อยบ่นะ หมู่มันก็เอิ้นเสียงดังตอกแตกตอกแตกอยู่คอกผู้นั้นก็บ่ลงมา เอาซะได้วะ ฮะ เดี๋ยวไม้ซาวต่อยมาดีบ่ เนาะ ไม้ซาวไล่มาลงทางเฮือนเฮาแพ้ ถ้าซั่นมืดแล้วมันบ่ฮู้เด้ สิบินไปทางใดอะ ต้องตัดสินใจแล้วเนาะ โอเค ตัดสินใจแล้ว พุ้นตากล้องพยักหน้างักๆ แล้ว <laughs> ตกลงเฮาสิเอาไม้ซาวไปไล่มันลง แล้วเบิ่งว่ามันสิลงมาทางเฮาบ่ มาลุ้นครับผมว่าไก่ต๊อกนี้จะลงมาทางเพิ่นหรือทางเฮา ไป จัดการ
ก็เลยเหลือแค่ 7 โตเนาะ เพราะบินออกไปเบ็ดเสร็จบินออกไปแล้วสองเด้ เบิดมันมีจักโตวะ มันมีหลายอยู่เด้ ตายไปก็มี ซื้อมาตอนใหญ่เนาะ หมากัดก็มี หมามันบุกเข้ามา แต่ที่แน่บินหนีไปสองครับ บินพุ้นขึ้นต้นไผ่ที่เห็นนะ อีกอันนึงนี่บ่ไปไกลเนี่ย ข้ามฮั้วนี่ไปซื่อๆ นี่ ข้ามฮั้วนี่ไป เราไปจับบ่ได้เด้ จับบ่ต้องได้ บ่ได้ ไปอยู่เฮือนเพิ่น ต้องจั่งสิบินหนีไปไกลก็แล้วมื้อแลงสิมาเอาเด้อ ผู้ไปเฮ็ดงานเนาะ กลับมาตอนเย็นไม่เห็นเลย มันก็สิไปของมันเรื่อยๆ ก็เลยเหลือแค่เจ็ดโต อันนี้ห้าโต อีกสองโตเพิ่นไปฟักไข่อยู่ แต่ส่ำนี้ก็หลายแล้วล่ะ ข้อยว่านะ ฮ้องตอกแตกตอกแตก โอ้ย จนว่าข้างบ้านอยากไล่ มืดแล้ว บ่ายบ่ใครเห็นแล้วนะ มืดแล้วเด้อ เพราะว่าเพิ่นออกไข่หลายกัน โอ้ย ไข่แตกหลายอยู่ ก็สิประกาศขายลูกไก่ต๊อกก่อนเด้อ สิมาเอา ตัวน้อยตัวละ 60 บาท 1 เดือน คัน 1 เดือนละตัวละ 100 เด้อ คันอาทิตย์ 2 อาทิตย์ข้อยขาย 60 บาท สี่ตัว 200 หิมาเอา คันใหญ่มาแน่ละสามตัว 200 เด้ เอ้า มื้อนี้ลาพี่ลาน้องครับผม จบปฏิบัติการ การนำไก่บินขึ้นไปต้นไผ่ สรุปบ่ได้จ้อย เสียจ้อย โอ้ย สิมาวางแผนใหม่เนาะ คันมันบินสูงๆ นี่ บ่ฟ้าวต่อยซะดอก เดิกๆ ข้อยจั่งสิเอามันลง แล้วก็เปิดไฟเฮือนเขาเฮาไว้ มันสิบินหาไฟ ข้อยสังเกตมันสิบินหาแสงไฟมืดๆ น่ะนะ มืดๆ มาไก่มันตาฟางเนาะ หม่องใดแจ้งมันก็สิบินไปทางนั้น มื้อนี้คันมันบินขึ้นต้นไม้พุ้นละ ข้อยสิเปิดไฟทางเฮือนข้อยลัดไว้ มันบินเข้ามาเฮือนข้อย มันบินออกไปทางนอกแล้ว โอ้ย หนีไกลเจ้าเป็นเขางัวป่า ลาพี่ลาน้อง พี่น้องมีความสุขความเจริญขั้นถ้วนทั่วหน้า ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยลอตเตอรี่สู่ผู้สู่คนเด้อ ผู้ข้าเสียงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม อย่าลืมช่องรุ้งฤดีสำมะปิแชแนล รุ้งฤดีสำมะปิแชแนล ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่ ผู้ใดกดให้สาธุ ค้ำคูณ ค้ำคูณ สุขมั่นยืน มั่นยืน สู่ผู้สู่คน สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม